สร้างมาเพื่อคนเป็นสิวโดยเฉพาะค่ะ สามารถทาทับสิวได้เลยค่ะ
จริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่ สิวขึ้นเท่ากับต้องหยุดทากันแดดค่ะ
ไม่จริงค่ะ เพราะว่าคนเป็นสิวเนี่ยเกราะผิวเราอ่ะมันอ่อนแออยู่แล้ว แบบมันระคายเคืองอยู่แล้ว และยิ่งถ้าคนเป็นสิวไม่ทากันแดดอะค่ะ นั่นแปลว่าเราอะยอมให้แสงแดดอะมันมาทำร้ายผิวเราเข้าไปอีก แล้วมันก็จะยิ่งทำให้ผิวอ่อนแอลงไปอีก เพราะฉะนั้นนะคะ สรุปสั้นๆเลย ยิ่งเป็นสิวยิ่งต้องทากันแดดค่ะ
และเราต้องเลือกกันแดดยังไงคะพี่น้ำ
ก็แนะนำให้เลือกกันแดดที่สร้างมาเพื่อคนเป็นสิวโดยเฉพาะค่ะ ก็คือต้องเป็นกันแดดที่อ่อนโยนและไม่อุดตัน แล้วก็คุมมันได้ดีเนาะอย่างเช่นตัว VBlock ค่ะ เป็นเนื้อ Silky Mousse ค่ะ รับรองว่าคนผิวมันนะชอบแน่ๆนะคะ ตัวนี้ให้ Finish Matte ค่ะ แล้วก็บล็อกได้ทุกรังสีเลยค่ะ ตั้งแต่ UVA UVB และ Blue Light นะคะ ที่สำคัญกัน PM 2.5 ได้ด้วยเนาะเพราะ PM 2.5 เนี่ยก็จะยิ่งทำให้ผิวเป็นสิวอะค่ะ รู้สึกระคายเคืองขึ้น ก็จะช่วยกัน PM 2.5 ได้ด้วย
คนเป็นสิวกังวลว่าถ้ายิ่งทาทับสิวเนี่ยสิวจะขึ้นเพิ่มจริงไหม
ไม่จริงค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ ใครที่เป็นสิวสามารถทาทับสิวได้เลยค่ะ คุมมันถึง 16 ชั่วโมงด้วยค่ะ คนเป็นสิวผิวมันชอบแน่ๆค่ะตัวนี้ กันแดดไม่ได้ทำให้สิวขึ้นนะคะ แต่ถ้าไม่ทากันแดดอันนั้นสิวมาแน่จ้ะ